ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร หนักแน่ดึกคืนนี้ สิบเก้า จังหวัดฝนตกหนักพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ วันเสาร์ที่ สี่ มิถุนายน โดยล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือน แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันเสาร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาของวันเสาร์จนถึง สิบแปด นาฬิกาของวันอาทิตย์ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักพื้นที่สีเหลือง เน้นบริเวณจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนักในคืนนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ สุดท้ายนี้ แอดมินขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองกันทั่วหน้านะครับ เงินไหลนองทองไหลมาโชคดีมีความสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ